ดีผู้ชมนะครับ วันนี้ก็จะพามาไหว้อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลาตี 5นะครับ เนี่ยครับกลางคืนนะครับก็เปิดไฟสวยงามสว่างไสวนะครับ ก็จะมีงาช้างขนาดใหญ่ประดับประดาอยู่สองข้างนะครับ ก็จะเห็นเด่นเป็นสง่าจากระยะไกลนะครับ ก็จะมีความสวยงามนะครับ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ สร้างพศ 2511 นะครับ การสร้างอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ เพื่อเป็นอนุสรณ์นะครับระลึกนึกถึงคุณงามความดีนะครับ ท่านเป็นผู้สร้างเมืองสุรินทร์นะครับ นะครับ ด้านซ้ายนะครับก็จะมีงาช้างขนาดใหญ่นะครับ ด้านขวาก็เหมือนกันนะครับ ก็จะมีงาช้างขนาดใหญ่นะครับ ประดับประดานะครับ บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ส่วนฐานด้านล่างนะครับ ก็จะมีรูปปั้นช้างนะครับ ขนาดเล็กนะครับ นี่ครับ ข้างละ 1 ตัวนะครับ ด้านซ้ายด้านขวานะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นฐานอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะเป็นภาพนูนสูงนะครับ เป็นบอกเล่าเรื่องราวในสมัยอดีตนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นรูปปั้นนูนสูงนะครับ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ เป็นรูปหล่อทองเหลืองรมดำนะครับ มือขวานะครับก็จะถือของ้าวนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะสะพายดาบนะครับ ภาพด้านหลังนะครับ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ด้านหลังนะครับสะพายดาบสองเล่มนะครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นฐานอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีรูปปูนปั้นนะครับ นูนสูงนะครับ ก็จะมีสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นรูปนูนสูงนะครับ ที่ฐานนะครับ ฐานด้านล่างอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีศิลาฤกษ์นะครับ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับทำพิธีเปิดวันที่ 13 เมษายน พศ 2528 นะครับ ด้านหน้าอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีคาถาบูชาพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นป้ายนะครับ มีอักษรข้อความอนุสาวรีย์เจ้าเมืองพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ในวงเล็บนะครับ ปุ่มนะครับ ผู้สร้างเมืองสุรินทร์นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นภาพของอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ เจ้าเมืองสุรินทร์นะครับ ด้านหน้าอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีกระถางธูปนะครับ ก็จะมีรูปปั้นช้างขนาดเล็กนะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ด้านข้างอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีช้างหมอบนะครับ เป็นช้างขนาดใหญ่นะครับ ก็จะหมอบอยู่ด้านล่างอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ เนี่ยครับก็จะมีการเปิดไฟนะครับ กลางคืนก็มีความสวยงามสว่างไสวนะครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นช้างหมอบนะครับ ก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ด้านล่าง ด้านข้างนะครับ อนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นฐานของอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะมีลักษณะเป็นกลีบบัวขนาดใหญ่นะครับ ทาสีเขียวนะครับ ประดับด้วยไฟนะครับ มีความสวยงามสว่างไสวนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลังอนุสาวรีย์นะครับ บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ก็จะเป็นวงเวียนนะครับ ก็จะมีรถสัญจรผ่านไปผ่านมาตลอดวันตลอดคืนนะครับ ก็ต้องขออภัยท่านผู้ชมนะครับ ก็จะมีเสียงรถยนต์นะครับ วิ่งผ่านไปผ่านมานะครับ ด้านหน้าถนน ตรงนี้นะครับ ด้านหน้าอนุสาวรีย์นะครับ ก็จะเป็นถนนใหญ่นะครับ ตรงนี้นะครับ ภาพนี้นะครับก็จะเป็นมุมมองจากอนุสาวรีย์นะครับ มองไปทางศาลปะกำนะครับ ก็ต้องเดินข้ามถนนไปฝั่งศาลปะกำนะครับ ตอนนี้นะครับก็ข้ามมาถึงฝั่งศาลปะกำนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีป้ายนะครับ หลักหมุดผังเมืองเฉลิมพระเกียรตินะครับ ส่วนบริเวณตรงนี้นะครับก็จะมีรูปปั้นช้างขนาดใหญ่นะครับ ก็จะมีความสวยงามเหมือนจริงนะครับ เนี่ยครับเหมือนช้างจริง ๆนะครับ ก็จะเป็นช้างนะครับสองตัวนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับจะเป็นช้างขนาดเล็กนะครับ ภาพนี้นะครับก็จะเป็นภาพของศาลปะกำนะครับ ด้านในศาลปะกำนะครับ ก็จะมีเชือกนะครับ ไว้สำหรับคล้องช้างนะครับ เชือกที่ใช้สำหรับคล้องช้างนะครับ ก็จะทำจากหนังควายนะครับเนี่ยครับด้านในศาลนะครับ ก็จะมีเชือกนะครับทำจากหนังควายนะครับ มาพันเป็นเกลียวนะครับ ก็จะมีความแข็งแรงมีความเหนียวนะครับ ย้อนกลับไปในพศ 2302 นะครับ ก็จะมีช้างเผือกนะครับ แต่โขงออกมาจากกรุงศรีอยุธยานะครับ สมเด็จพระเจ้าเอกทัตนะครับ หรือสมเด็จพระบรมราชาที่3นะครับ ได้โปรดเกล้านะครับ ให้ออกติดตามช้างเผือกนะครับ หลังจากนั้นนะครับต่อมานะครับก็มาพบกับเชียงปุ่มนะครับ ผู้เป็นหัวหน้าสวยนะครับ ก็จะมีความสามารถและความเชี่ยวชาญในการจับช้างนะครับ และก็สามารถจับช้างเผือกได้นะครับ เป็นผลสำเร็จนะครับ เชียงปุมนะครับก็ได้รับความดีความชอบนะครับ ได้เป็นหลวงสุรินทร์ภักดีนะครับ ให้ปกครองเมืองประทายสมันนะครับ ต่อมานะครับสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราชนะครับ ก็ได้เปลี่ยนชื่อเมืองประทายสมันนะครับ เป็นเมืองสุรินทร์นะครับ สืบมาจนถึงทุกวันนี้นะครับ ภาพนี้นะครับเป็นภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ นี่ครับก็มีการประดับประดาไฟนะครับ สวยงามนะครับ บรรยากาศกลางคืนนะครับ บริเวณสวนหย่อมนะครับศาลปะกำนะครับ อากาศเย็นสบายนะครับ แดดไม่ร้อนนะครับ เนี่ยครับเหมาะสำหรับมานั่งพักผ่อนหย่อนใจนะครับ บริเวณอนุสาวรีย์พญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ ก็จะมีศาลปะกำนะครับ มีรูปปั้นช้างขนาดใหญ่นะครับ โดยเฉพาะช้าง เนี่ยครับช้างสามตัวนี้นะครับก็จะมีความเหมือนจริงนะครับ ด้านล่างนะครับจะเป็นช้างนะครับ ช้างตัวเล็กนะครับ สำหรับท่านผู้ชมนะครับที่อยากมาเที่ยวจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็สามารถเดินทางมาได้นะครับ ในส่วนของจังหวัดสุรินทร์นะครับ ก็จะมีงานช้างนะครับ ช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับ ประมาณกลางเดือนพฤศจิกายนของทุกปีนะครับ ก็จะมีงานแสดงช้างนะครับ ที่จังหวัดสุรินทร์นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ชมโฆษณาจนจบนะครับ ในโอกาสต่อไปนะครับ ก็จะมีเหรียญกษาปณ์และธนบัตรนะครับ มานำเสนอให้ผู้ชมได้ชมในโอกาสต่อไปนะครับ วันนี้นะครับก็พาท่านผู้ชมนะครับ มากราบพญาสุรินทร์ภักดีศรีณรงค์จางวางนะครับ แล้วก็พามาเที่ยวชมศาลปะกำนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ